Kick.
Everybody shake it, baby.
สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับผมวันนี้กลับมาพบกับผมเบียร์อีกครั้งหนึ่งจากร้าน PD Car Center ศูนย์รวมรถบ้านมือสองคุณภาพดีครับ วันนี้กลับมาพบกับรถยนต์ Isuzu X Series นะครับผมตัวนี้เป็นตัว cab ตัว Hi-Lander นะครับเป็นตัวโฉม X Series ก็จะได้เป็นชุดตกแต่งนะครับผมไม่ว่าจะเป็นกระจังหน้าหรือว่าภายในเป็นเบาะสีดำแดงนะครับผมเดี๋ยวเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปรับชมกับรถกระบะ Isuzu X Series คันใหม่ของเรากันครับผมเริ่มต้นจากห้องเครื่องกันก่อนครับผมรับชมห้องเครื่องครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับผมขออนุญาตสตาร์ทรถก่อนนะครับผม เพื่อที่จะได้ ชมกับการทำงานของเครื่องนะครับ รถสตาร์ทติดดีติดง่ายเลยนะครับลูกค้า นะครับเดี๋ยว ไปเปิดฝากระโปรงห้องเครื่องนิดนึงนะครับผมการทำงานเครื่องยนต์นะครับผมมีการทำงานที่เดินเรียบเดินสะดวกเลยนะครับผมเครื่องยนต์ดีมากเลยนะครับผมแล้วก็เครื่องยนต์นะครับเป็นตัว Isuzu DDI VGS Turbo นะครับผมแบบนี้เลย นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะพามาชมกับความเดิมของรถกันบ้างนะครับผมก็น็อตฝากระโปรงก็เดิมเลยนะครับลูกค้าแล้วก็คานหน้านะครับผมเดิมเลยแผ่นเพจก็ยังอยู่นะครับผมลูกค้า แก้มซ้ายทั้งซ้ายแล้วก็ขวาก็มีความเดิมเลยนะครับผม ก็รถคันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะครับผมจัดได้ว่าเดิมเลยนะครับ เห็นไหมครับลูกค้า เครื่องยนต์ทำงานดีมากนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกับภายในกันต่อนะครับ เดี๋ยวเรามารับชมกับภายในนิดนึงนะครับผมก็ห้องโดยสารก็ถือว่า คงความเป็นอีซูซุนะครับผมก็ดูสปอร์ตนะครับผมดูทันสมัยวัยรุ่นนะครับผม ก็ผู้ใหญ่ก็สามารถขี่ได้นะครับผมขับได้เช่นกันนะครับเอาเป็นว่ามาชมกับ ความสวยงามของภายในกันก่อนเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็นคอนโซลนะครับผมเริ่มต้นกันที่คอนโซลก่อนคอนโซลก็ค่อนข้างที่จะใหม่เลยนะครับผมแล้วก็ดีถือว่าใช้ได้เลยนะครับไม่มี ปกติบางคันก็จะมีเป็นเขาเรียกว่าติดบางทีอะไรกระจุกกระจิกกาวสองหน้านะครับคันนี้ไม่มีเลยนะครับผม ก็ถือว่าสวยงามใช้ได้เลยนะครับลองดูตามรูปได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็นมีโลโก้ Isuzu X Series สีแดงแบบนี้นะครับผม นะครับ แล้วก็ผ้าหลังคาก็จะเป็นตัวนี้ผ้าหลังคาจะเป็นสีดำนะครับลูกค้าแล้วก็ตัว พวกตกแต่งภายในเนี่ยจะเป็นสีดำ คงความค่อนข้างที่จะเป็นความ X Series นะครับผมจะได้เบาะสเปคเบาะก็คือดำแดงนะครับผมตามสไตล์ของ X Series เช่นกันสวยงามนะครับลูกค้า เนี่ยก็พวกตัวพลาสติกก็ยังคงอยู่นะครับผมถือว่า ใช้ได้เลยนะครับอ่ะเดี๋ยว ผมขออนุญาตพาชมกับรอบๆนิดนึงนะครับผมไปกันเลยครับตัวด้านข้างนะครับผมก็ สีก็ถือว่า สวยงามเลยนะครับผมก็ทั้งด้านซ้ายนะครับผม สีเดิมเลยนะครับผม ก็แล้วก็จะมีด้านขวานะครับผมมีมาชมกับด้านหลังกันบ้างนะครับลูกค้าด้านหลังก็ไฟท้ายก็สวยงามนะครับผมเช่นกันทางซ้ายแล้วก็ขวา นะครับลูกค้าแล้วก็ ฝาท้ายนะครับผมตัวนี้ก็จะมีกล้องด้วยนะครับลูกค้ามีกล้องท้ายกล้องหลังด้วยนะครับมีสติกเกอร์ X Series แบบนี้เลย นะครับสติกเกอร์สวยงามๆแบบนี้เลยนะครับผมโอเคครับแล้ว ก็เดี๋ยวเรามาชมรอบๆกันก่อนนะครับผมสเปคยางนะครับลูกค้าจะได้เป็นรุ่น 245/70 R16 นะครับเป็นแม็กติดรถเดิมๆแบบนี้เลยสีดำ แล้วก็ยางอันนี้นะครับจะได้เป็นยางใหม่เลยนะครับผม แม็กขอบ 16 ยางใหม่เลยนะครับลูกค้า ครับเป็นอย่างไรกันบ้างครับผมหลังจากที่ลูกค้าทุกท่านได้รับชมกับรถ Isuzu X Series ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับท่านไหนที่มีความสนใจนะครับอยากได้รถกระบะสวยๆคันนี้ไปใช้งานนะครับสามารถ inbox เข้ามาสอบถามของเราได้เลยนะครับผมหรือว่าจะโทรเข้ามาสอบถามก็ได้ที่เบอร์ 0840079122 นะครับผมเบียร์แล้วก็ทีมงานยินดีให้บริการคำแนะนำปรึกษาในการออกรถทุกเคสเลยนะครับไม่ว่ายากหรือง่ายนะครับผมยังไงโทรมาสอบถามเราก่อนนะครับผมเดี๋ยวเราจะมีทีมงานให้คำแนะนำทุกท่านเลยนะครับผม เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวผมเบียร์นะครับผมแล้วก็ทีมงานขออนุญาตลาไปก่อนนะครับยังไงก็ถ้าถูกใจก็อย่าลืมฝากกดไลค์แล้วก็ฝากกดแชร์ให้กับร้านของเราด้วยนะครับผมขอบคุณทุกท่านที่รับชมจนจบนะครับขอบคุณครับ